ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปพระเครื่อง ผ่านช่องประภาส ขอบพิมายนะครับ วันนี้นะครับก็นำพระ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์สี่ชายนะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเนาะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ผ่านมาก็ทิ้งช่วงกันไปนานทีเดียวนะครับ กลับมาแล้วนะครับก็มาลงให้เพื่อนๆชมกันใหม่ครั้งหนึงนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ชิตานะครับ สี่ชายนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้ไว้ครอบครองนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าหากไม่ชอบนะครับ ไม่เข้าตานะครับก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณนะครับ ที่ได้เป็นเข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณมากมายแต่กองสำหรับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ชีตา สี่ชายนะครับ เสียงแทรกนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มีเสียงแทรก หาจังหวะหาโอกาสทำไม่ได้นะครับ ต้องทำตรงนี้นะครับ เวลาว่างไม่ค่อยจะมีนะครับ ขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ